สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมนะครับช่องแซ็กแชแนลนะครับผม ก็วันนี้พามาดูการทำงานของเจ้า SUMITOMO นะครับ SH 130 รุ่น 6 นะครับผม กับงาน ตักร่องไร่อ้อยนะครับผม ก็มาดูการทำงานของเจ้า SUMITOMO นะครับ นานๆทีจะได้เจอนะครับผม ก็ผม พามาอยู่ที่ ทุ่งคอกนะครับผม ก็ผ่านมาทำธุระแถวนี้ครับ ก็เลยขออนุญาตเจ้าของ ถ่ายวิดีโอนะครับผม เจ้าของแมคโครนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ YouTube ช่อง แซ็กแชแนล ด้วยนะครับ หรือว่าเพจ Facebook แซ็กแชแนล นะครับผม ท่านใดสนใจติดต่องานก็คอมเมนต์มาด้านล่างวิดีโอนะครับผม หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 065 225 8421 นะครับผม ก็วันนี้มาทำธุระที่จังหวัดสุพรรณนะครับผม ก็เลย ได้แวะถ่ายวิดีโอสักเล็กน้อยนะครับผม โอกาสนานๆนะครับจะได้ มาสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยจัดกันไป สักหน่อยนะครับผม นานๆทีจะได้เจอเจ้า SUMITOMO ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นการตัก ร่องสวน ร่องไร่อ้อยนะครับร่องน้ำนะร่องน้ำก็ตักตามสภาพเลยนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับผม เน้นให้น้ำมัน มาตามร่องนะครับ ตักตามสภาพนะครับผม ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ คนขับด้วยนะครับ ใจดีนะครับผมที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้นะครับ วันนี้ก็เจอหลายเจ้านะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ เราถ่ายแบบ เต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่าย ด้วยนะครับผม ก็สำหรับเจ้า SUMITOMO นะครับ SH 130 รุ่น 6 นะครับ จะเอาสัก10 นาทีนะครับผมนานๆทีจะได้เจอนะครับรถใหม่ๆ เป็น รุ่นนี้ค่อนข้าง ประหยัดน้ำมันเลยนะครับผม ประหยัดที่สุดที่ ในบรรดา ทุกค่ายแล้วนะครับ ผมก็ได้สอบถามกับ หลายๆทีมงานนะครับ ถือว่าประหยัดสุดแล้วสำหรับทีมงานยี่ห้อนี้นะครับ ก็ปุ้งกีเป็นปุ้งกี ตักร่องครับติดปีกนะ ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับประมาณ 50-60 เซนนะครับผม กว้างสัก80นะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายสำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับผม ถ่ายกลางแดดนะครับผม วันนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับไม่ได้เอาไม้กล้องมานะครับไม่ได้เอาขากล้องมา ต้องถือใช้มือเอานะครับผมโน่นนะครับสำหรับ รถบรรทุกนะครับเจ้า SUMITOMO นะ เจ้ามิตซูนะครับผมรุ่นอะไรก็ไม่รู้ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้ว อีกประมาณ 50 กว่าเมตรนะครับผม ก็จะเสร็จแล้ว ทำงานไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งรีบอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นงาน ตักร่องน้ำนะครับไร่อ้อย ผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเส้นนี้มากนะครับ เข้ามาครั้งแรกเลยก็ ถือว่ามาก็คุ้มค่าอยู่นะครับ แถมเจอเจ้าของใจดีด้วยนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมนะครับผมก็ ถ่ายด้วยครับโปรโมทให้ด้วยนะไม่ได้ว่ามาถ่ายอย่างเดียวนะครับผมโปรโมทงานให้ด้วยอธิบายงานด้วย บางทีก็อธิบายไม่ได้เรื่องนะครับแต่ก็พยายามทำให้ เต็มที่ที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะ ผมจะพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองนะครับแล้วก็จะ พรุ่งนี้นะครับถ้าคนดู คลิปวิดีโอนี้นะครับผมพรุ่งนี้ประมาณ 9 โมง 10 โมงนะผมจะไลฟ์สดนะครับผม ทดสอบการไลฟ์สดนะ สำหรับ คลิปนี้ก็เอากันไปแบบยาวๆเลยนะครับผม ไม่รู้จะคุยอะไรก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะมีของแจกนะครับผมของรางวัลแต่ยังไม่รู้ว่าอะไร กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆครับงาน ช่วงนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยว ฤดูต้นอ้อยนะผม ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็ต้องทนนะครับผมลืมเอาหมวกมา ก็ต้องทนถ่ายไปครับ นานๆจะมาที่แดนไกลๆหน่อยครับที่ไกลๆนะ ไม่ได้มาแบบบ่อยๆนะครับไม่ได้มาทุกวันนะ ส่วนใหญ่ก็ ถ้าไม่เจ้าประจำก็ ไม่รู้จะไปไหนก็อยู่ก็ต้องรอให้เขาขึ้นหน้างานใหม่แล้วผมถึงจะไป ตามถ่ายอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ผมก็ต้องทนถ่ายมันถึง10 นาทีแหละเพราะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็ต้องเอาให้คุ้มครับนานๆจะมาไกลๆทีนึง ผมก็พยายามหาถ่ายหลายๆทีมงานนะครับหลายๆเจ้าแต่ว่า ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขาจะไม่ให้ถ่ายก็ได้นะผมก็ ทำตามกฎของผมเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนถ้าเขาไม่ให้ก็เราก็ไม่ถ่ายนะครับ ผมจะไม่อยู่ๆไปถ่ายงานเขาเลยนะครับอยู่ๆเดินเข้าไปก็ไม่ได้นะครับต้อง ขอ ก่อนนะครับ อย่างของเจ้านี้ครับของทีมงานนี้ครับ ผมก็ขอก่อนถึงจะถ่ายได้นะครับ เมื่อเช้านี้ก็หลุดไป 3-4 เจ้าเลยนะครับที่เขาไม่ให้ถ่าย บางเจ้าเขาก็ไม่รู้ว่า YouTube เป็นยังไงนะผมก็พยายามอธิบายแล้วแต่เขาก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ผมก็ต้องไปหาทีมงานใหม่นะครับ ก็พลาดไปเยอะเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับผมก็เสียดายนะครับไม่ใช่ไม่เป็นไรแต่ผมนะเสียดายที่ว่าไม่ได้ ลง ก็เหมือนกับว่า เราก็ อยากได้วิดีโอลงเยอะๆนะครับเพื่อมาแล้วมันก็จะได้คุ้มไง อย่างผมก็มาทำธุระด้วยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ คุ้มไม่คุ้มก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามีโอกาสก็ ถ่ายให้ได้ดูกันครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะทุ่งคอก ไม่รู้ว่าจะทำงานทันหรือเปล่าเย็นนี้ ไม่รู้จะกลับบ้านทำงานทันหรือเปล่าจะได้อาบน้ำหรือเปล่าว่างั้นเถอะ จะมีเวลาอาบน้ำหรือเปล่าผมเองก็ วันๆอยู่เหมือนกันว่ามัวแต่ถ่ายแมคโครทิ้งงานหลักเลยวันนี้ ไม่ได้นอนเลยนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงๆถือว่า มาทำธุระด้วยก็กะว่าจะกลับบ้านนอนสักครึ่งวันนะแต่พอดีมาเจอแมคโครมันเยอะด้วยด้วยความชอบด้วย ก็ จัดไปสัก ยาวๆไปเลยนะครับผม มาหาทีมงานเออิสระอีกใบพัดก็ ใบพัดหม้อน้ำลูกปืนนะครับแตกอีกก็เลยถ่ายแค่2 นาทีเอง แทบจะ ร้องไห้เลยนะครับอุตส่าห์มาถ่ายแบบ ไม่ได้เรียกว่าจัดเต็มหรือว่าดีอะไรหรอกก็คือจะกะจะเอายาวๆหน่อยมาดูการทำงานของเจ้า อะไรอะโกเบนะครับ SK 120ก็ไม่เป็นไรครับเสียดายแต่ถึงยังไงก็มีเจ้า SUMITOMO นะครับ รออยู่แล้วนะ แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้เจ้า ฮินโดแม็กนะครับผม 230 LC นะผมที่ตามถ่ายมาแล้ว 3-4 รอบนะครับ ก็ ถือว่า คุ้มค่าอยู่นะครับกับการมาครั้งนี้ ได้เจออะไรใหม่ๆนะครับมีโอกาส ได้ เห็นอะไรใหม่ๆ แล้วก็เห็น ไร่อ้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ YouTube ช่อง แซ็กแชแนล ด้วยนะครับผมหรือว่าโหสะดุดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ YouTube ช่อง แซ็กแชแนล ด้วยนะครับหรือว่าเพจ Facebook แซ็กแชแนล นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณเจ้าของ SUMITOMO นะครับ sh130 รุ่น 6 ด้วยนะครับ ขอบคุณ ครับผม